ดาวิเขาไม่เคยยอม เนี่ย น่ะ น่ะ เครื่องเพชรแรงมาก
เครื่องเพชรใหญ่มาก
<laughs>
Bulgari Bulgari ค่ะ
อ่ะ Bulgari
นะคะขอวิดีโอรวมกันอยู่บนร่างนี้นะคะ
ได้แล้วบอกเด้อ พร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมครับ
อ่ะ ดาวิคะวันนี้มีโอกาสมาร่วมตรุษจีนกับพารากอนครับเป็นไงบ้าง
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่พารากอนนะคะ ก็รู้แหละว่างานตรุษจีนที่พารากอนเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็ยิ่งใหญ่ก็ดีใจมากค่ะ ที่ได้มาแต่งตัวสวยๆ พร้อมกับเครื่องประดับที่เราชอบอยู่แล้วคือบูการีค่ะก็โอ้โหจัดเต็มนี่ก็
อ่าค่ะ
นับไม่ถ้วนค่ะ หลายล้านเหลือเกิน
อ่าฮะ
บอดี้การ์ดเอยตำรวจเต็มเลยค่ะ
อ่า
ใช่วิ่งไปไหนไม่ได้ค่ะ
มูลค่าได้ไหมคร่าว
อันเนี้ย13 ล้านแต่คอไม่แน่ใจค่ะ
อ่า
ใหม่เลยไปไหนไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
วันนี้
ๆก็คือพี่ๆเฝ้ากัน
พี่เฝ้าเลยค่ะ
เรียกว่าแบบเอาแบบทองคำมาแบบวันรับตรุษจีนเลยเนาะวัน
ใช่ก็มังกรทองปีนี้ก็เป็นปีรับทรัพย์ของใครหลายๆคนนะคะ
อ่า
ก็วันนี้มาเฉลิมฉลองกันค่ะ คนเต็มห้างแน่นห้างเลยค่ะ
อ่าฮะคอนเซ็ปต์ชุด
อย่างลุควันนี้คืออะไร
มีอะไรไหม
มังกรค่ะ
อ๋อมังกรเลยอ่าฮะ
ใช่ก็ เครื่องหัวแล้วก็ตัวที่เราแกะสลักลายชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบเหมือนหัวมังกร
อ่าฮะ อ่า
พี่ๆทีมดีไซน์ชุดก็แบบ ทำการบ้านมาดีมากเลย แล้วก็ชอบมากแล้วก็นี่ค่ะ เป็นงูบูการีแต่ว่าก็ เป็นมังกรได้เหมือนกัน
การ อ่าอ่าฮะ
ชอบอะอยากเอากลับบ้าน
แล้ววันนี้ก็ <laughs> อ่ะอวยพรแฟนๆหน่อยในวันตรุษจีน
อ๋อได้ค่ะ ก็สำหรับวันตรุษจีนนะคะ ก็อวยพรให้แฟนๆทุกคนร่ำรวยเงินทองมีแต่เงินทองไหลมาเทมานะคะ ปังๆทั้งปีค่ะ
อ่าฮะอ่ะล่าสุดทำถึงมากกับชุดจีนที่ลงในไอจียังไงบ้างคะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะก็ เป็นทีมพี่ๆที่สนิทกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็นัดกันทำคอนเทนต์กับเด็กๆในสังกัดด้วยค่ะก็เลยถ่ายไปด้วยเลยแล้วพี่ๆเขาก็คิดเนี่ยคนทำชุดเดียวกันค่ะก็ทำให้
อืม อ่า อ่าฮะเรียกว่าคอนเทนต์นี่จริงจังกันมากเลยนะครับ
มันเริ่มจริงจังแล้วนะทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเราว่าศิลปินดารานี่ มาไกลมากๆแต่ก่อนก็คือซื้อเสื้อมาถ่ายง่ายๆเดี๋ยวนี้เช่าสตูก็แล้วค่ะ
ใช่
ใช่ใหม่ก็เป็นหนึ่งคนที่เช่าสตูเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะวางคอนเซ็ปต์ยัง
เขาถ่ายให้เด็กๆในค่ายด้วย
วางคอนเซ็ปต์ยังไงกับชุดจีนที่เราแต่งลงไปตอน
ใหม่ทักไปหาพี่แล้วบอกถ่ายตรุษจีนกันแล้วพี่ก็เหมือนทำชุดมาให้ค่ะมันจะเป็นการ collab กันในหลายๆฝ่ายก็เหมือน brainstorm กันประมาณนั้นค่ะที่จริงเอาจริงๆหลังบ้านก็ไม่ได้คิดหนักอะไรมากค่ะก็เอาดอกไม้มาประดิษฐ์หน้างานกันประมาณนั้นค่ะ
อืม ค่ะ อ่า แต่มันจึ้งใจเนาะ <laughs>
โอ้ยดีใจ อยากแบบใช่ค่ะอยากแบบว่าแบบให้คน
ใส่ทุกวัน
search ชื่อแล้วมีหน้าเราขึ้นมา search ชุดจีนมีดาวิกาขึ้นอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าฮะ
อันนี้ระยะเวลาการเตรียมพร้อมนานไหมคะหรือว่า แป๊บเดียวแล้วก็
แป๊บเดียวค่ะตรุษจีนคุยกันแค่เดือนหนึ่งแต่ถ้าเป็นเทศกาลอะไรที่ใหม่แบบค่อนข้างสนุกอย่างเช่นฮาโลวีนอย่างเงี้ยใหม่คิดไว้เรียบร้อยแล้ว
อา
คิดไว้ปีที่แล้วแล้วค่ะ
โอ๊ยเร็วนะ อ๋อ
ฮาโลวีนเนี่ยธันวาใช่แต่นี่คิดตั้งแต่มกราแล้วค่ะ <laughs>
อา แต่ความแบบมันก็แซ่บหน่อยเนาะแบบโชว์หลังแบบ
เออมันต้องมีความเซ็กซี
โชว์ ข้างๆนิดห่นึ่ง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งก่อนที่จะโชว์ไม่ได้
อะฮะทำไมครับ
แต่ไม่ถึงจะโชว์ไม่ได้
ก่อนที่ อายุเยอะแล้วเผื่อหุ่นไม่เหมือนเดิม
อ๋อ อ๋อนึกว่ามีใครสั่งห้ามไว้ก่อน <chuckles> อือฮึเรียกว่าลงทุนคอนเทนต์นี่มันแพงกว่าค่าตัวที่ชุดออกงานอีกนะครับ <chuckles>
มองผู้จัดการ
อ๋อ <chuckles>
ก็ ถ้าแบบคอนเทนต์เราก็ต้องจ่ายเองค่ะแล้วก็ด้วยตอนนี้เริ่มแบบ
อา
มีสังกัดแล้วมีเด็กๆในค่ายค่ะก็ต้องดูแลเรื่อง
อา
grooming ดูแลเรื่องคอนเทนต์ให้น้องๆด้วยค่ะทีนี้ก็จะเป็นตอนนี้มีลูก4คนก็คูณ4ใช่เราก็ไม่ได้ทำให้คนเดียวแล้วเราทำให้ทุกคนในค่าย
อะฮะ ฉ่ำเลยเงิน อาแต่มันก็สนุกอะเนาะจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเอาตั้งใจทำงานเนี่ยค่ะถ่าย
เออ
อืม
รูปเล่น
อย่างน้องๆว่าไงมั่งเวลาพี่ใหม่ชวนทำคอนเทนต์นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เด็กๆเหรอ
ใช่ใช่
ชอบมากเลยแบบทุกคนแบบอยากไปถ่ายรูปเล่นกับพี่ใหม่
เออ
ใช่เพราะว่าไม่ต้องคิดไงพี่ใหม่คิดให้
อ่า
<chuckles>
เดี๋ยวคราวหลังจะให้เด็กๆคิดคอนเทนต์ให้ใหม่บ้าง
อ่า
ถ่ายรูปเล่นกันสนุกค่ะเวลาถ่ายรูปเล่นกันก็แบบถ่ายเสร็จไปกินข้าวต่อไปแบบ นัดเจอกันคุยกันอะไรเงี้ยค่ะสนุกดี
แต่ละโปรเจกต์เราทุ่มทุนทำถึงมันจะต้องกดดันแล้วก็โปรเจกต์ต่อ
ไป
โอ๊ย
ไปต้องยิ่ง
เรื่อยๆ
ไม่กดดันเลยชิลๆบางอันก็ไม่มีเวลาก็ไม่ทำก็มีเหมือนกันค่ะก็แล้วแต่เลยแต่
แบบนะ
อืม
แบบว่าทุกๆปีแหละคอนเทนต์ไทยดาราไทยทุกคนก็ปังมากปีนี้ทุกคนปังหมดเลยใหม่ดูแล้วแบบโอ้โฮหลายคนสวยมากสวยมากจริง
อาแต่เธอยืนหนึ่งเลยนะคนต้องให้อะ <laughs> ต้องให้เนาะ
ไม่หรอกคนอื่นก็สวยมากแต่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าติด1ใน100แบบเป็นแรงบันดาลใจแบบด้านรูปร่างด้วยอะไรด้วยแบบระดับโลกอันดับที่28 เป็นคนไทยติด
ว้าว เห็นโอ้
ใช
ขอบคุณค่รับเห็นเหมือนกันค่ะก็ดีใจมากค่ะ
อือฮึเรียกว่าทุกปีเราจะต้องติดอะไรอย่างงี้มันไงบ้าง
เนาะ หน้าสวยหรืออะไรอย่างนี้ตลอดเลย
ก็ดีใจที่ยังติดอยู่ทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะติดไปอีกกี่ปี
อะฮะ อา อือฮึ
ปีหน้าจะไม่ติดแล้วก็ได้
<chuckles>
ก็ enjoy moment ที่ติดไปก่อนก็ขอบคุณมากขอบคุณที่แฟนคลับช่วยเชียร์ช่วยโหวตแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึงใหม่อยู่ค่ะก็จะตั้งใจดูแลตัวเองแล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะจะได้แบบว่าติดไปหลายๆปี
อืม อืมด้วยความที่เราไปออกงานระดับโลกเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูแลตัวเองต้องอะไรยังไงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คน
ฮะ โอ้โฮเอาจริงๆนะทุกคนเดินทางไปนี่ก็แทบจะไม่ดูแลตัวเองเลยการเดินทางก็เหนื่อยแล้วเนาะ
อือฮึ
แต่ก็ใหม่ก็ดูแลตัวเองประมาณหนึ่งเท่าที่ทำได้ค่ะก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ
อือ อือฮึเราอยากแบบเป็นแรงบันดาลใจด้านไหนให้กับสาวๆบ้าง ตอนได้รางวัลอะไรมาแบบ
ที่จริงอะใหม่ก็คิดว่าตัวใหม่ไม่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้ใครได้เท่าไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นในส่วนนั้นก็ได้
อะฮะ ครับ อืม
สิ่งหนึ่งที่แบบใหม่ยึดหลักเลยก็คือใหม่จะสอนทุกคนเลยว่า ต้องรักครอบครัวให้มากที่สุด
อืม
อะไรประมาณนี้ใหม่ไม่รู้มันเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้ไหมอะใช่ค่ะ
แต่มันเป็นแบบทรงอิทธิพลระดับโลกเลยนะอันเนี้ย
โอ้โฮ ทรงอิฐทรงอิฐ
<laughs> ยิ่งใหญ่เนาะ <laughs> โอ้ยบินได้แล้วชุด <laughs> อ่าฮะแต่ปีนี้จะมีแบบไปงานต่างประเทศงานอะไรเงี้ยอีกเยอะอีกเยอะไหม
ทรงอิฐ ทรงอิฐ มีค่ะ มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวมี20นี้ก็บินแล้วค่ะบินไปดูแฟชั่นโชว์ของ Gucci ค่ะ
อ๋ออันนี้
ไปมิลานใช่
อ่า
ไปกันหลายคนค่ะ <laughs>
<laughs> อันนี้คือไปในเหมือนเดิมที่เคยไปทุกครั้ง
เหมือนเดิมค่ะไปดูคอลเลกชันใหม่ของ Gucci ค่ะแล้วก็ติดตามกันค่ะเดี๋ยวมีบิน
อ่าก็ อือฮึ
เรื่อยๆค่ะปีนี้
แล้วชุดต้องจัดเต็มอีกไหมฮะ
ยังไงเนาะเพราะว่าลุ
ต้องเกิดอีกรอบนึง
คแต่ละลุคที่ต้องออกสื่อเนาะ
หนูก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ลุคไหนเหมือนกันค่ะแต่ว่าด้วย direction ใหม่ของ Gucci ก็จะมีความแตกต่างด้วยดีไซเนอร์คนใหม่ด้วยค่ะก็อาจจะเรียกว่ามีความ casual มากขึ้นไม่ได้แบบ มีความเรียบและโก้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เหมือนที่ผ่านมาต้องลองดูกันว่าเป็นยังไง
เริ่ม อ่าฮะเริ่มทำการบ้านหรือยัง
ทำแล้วเริ่มแบบเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรพอเรารู้ว่า
อ่า
direction แบรนด์เปลี่ยนเราก็พยายามเปลี่ยน สไตล์ของเรามาเรื่อยๆเพื่อให้เข้ากับ
อ่าฮะ
direction ใหม่ของ Gucci ด้วยค่ะ
อ่ามันจะมีความแซ่บไหมคอลเลคชันเนี้ย
แซ่บแล้วก็มีความเรียบมากขึ้นเป็น quiet luxury มากขึ้นเท่าที่ใหม่สัมผัสได้นะคะเท่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงอาจจะถูกใจหลายๆคนค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
อ่ะคุณกล้องนี้นะ อ่ะดาบีกล้องนี้นะกล้องนี้นะ อ่ะนะหนึ่งสองโอเค นั่งเอา โอเคโอเค อ่ะนะ
ได้ไหม
ได้ป่ะอ่ะโอเคนะอ่ะหนึ่งสอง โอเค
ไม่จะขอใส่ตาหน่อยโอเคเลิศจ้ะไม่งามจ้าสวยปัง
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปเย็บก่อน